สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตครับในส่วนของที่มีการประชุมครม.ที่ผ่านมานะครับเคาะแจกเงิน 2,000 บาทให้ลูกจ้างม.33 ใน 6 กิจการนะครับใครได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับครม.เคาะแล้วครับเตรียมเยียวยาลูกจ้างม.33 และนายจ้างใน 6 กิจการในพื้นที่กทม.และปริมณฑลที่ถูกสั่งปิดกิจการจากโควิด -19 นะครับโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีลูกจ้างผ่านพร้อมเพย์นะครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 7 กรกฎาคมครับนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เผยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบอนุมัติโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับซึ่งมีรายละเอียดนะครับ ใครที่ได้รับเงินเยียวยานะครับในครั้งนี้นะจะมีนายจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ กิจการใดที่ได้รับการเยียวยานะครับก็จะมีกิจการก่อสร้างนะครับกิจการที่พักโรงแรมและบริการด้านอาหารกิจการศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ กิจการกิจกรรมการบริการอื่นๆที่ได้รับผลกระทบนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่จะได้รับนะฮะในเรื่องของการเยียวยา โดยกิจการเหล่านี้นะครับต้องอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดของกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลนะครับได้แก่จังหวัดนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการและสมุทรสาครนะครับพูดถึงหลักเกณฑ์การเข้าร่วมโครงการนะครับที่จะได้รับเนี่ยนะครับมีหลักเกณฑ์อะไร ได้รับเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้รับช่องทางไหนนะมาดูข้อมูลกันนะครับ นายจ้างอยู่ในฐานข้อมูลของประกันสังคมนะตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 2564 หรือนายจ้างที่ขึ้นทะเบียนใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนถึง 30 กรกฎาคม 64 จำนวน 44,940 ราย โดยนายจ้างเนี่ยนะครับจะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท ต่อลูกจ้าง 1 คนนะครับแต่สูงสุดได้ลูกจ้างไม่เกิน 200 คนต่อแห่งนะครับ หากนายจ้างเป็นนิติบุคคลประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีฝากตามที่นายจ้างได้แจ้งเอาไว้หรือวิธีการอื่นๆตามที่กำหนดนะครับส่วนลูกจ้างนะครับที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อันนี้จำนวน 663,916 ราย ซึ่งลูกจ้างจะได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาทครับโดยการโอนเงินเนี่ยผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนไว้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะนะในรูปแบบของการจ่ายไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือนะครับทางด้านของนายจ้างก็แล้วแต่นะครับจะมีการเริ่มโอนเงินวันไหนนะครับอันนี้ก็สำคัญในเรื่องของการโอนเงินเนี่ยนะครับก็จะเป็นการโอนครั้งแรกวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 และโอนเงินนะครับซ้ำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับ นอกจากนี้นะครับประชุมครม.ยังมอบหมายนะครับให้สำนักงานประกันสังคม เร่งลงทะเบียนนายจ้าง และให้กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ตรวจสอบนิติสัมพันธ์ความเป็นนายจ้าง ลูกจ้าง ของนายจ้างที่ขึ้นทะเบียนนะครับประกันสังคมรายใหม่ ในวันที่ 29 มิถุนายนถึง 30 กรกฎาคม 2564 เพื่อยืนยันว่ามีการประกอบธุรกิจ และมีการจ้างงานตามจำนวนที่แจ้งที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมไว้จริง รวมทั้งเร่งประชาสัมพันธ์นะครับให้นายจ้างรายใหม่ ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะครับมากขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจาก INN และก็ฐานธุรกิจด้วยนะครับที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปนะภาพชัดๆเลยก็เป็นการเคาะอนุมัตินะครับเรียบร้อยแล้วจากครม.แล้วก็เตรียมพร้อมนะครับในวันที่ 23 กรกฎาคมที่จะมีการโอนให้ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 อันนี้นะครับจะได้รับเงินเยียวยานะครับ 2,000 บาท แล้วก็นายจ้างนะครับตามที่กิจการที่เราแบ่งปันไปข้างต้น ก็จะได้รับนะครับเงินเยียวยานะ 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คน สูงสุดนะครับต่อลูกจ้างไม่เกิน 200 คนต่อแห่งนะครับ นี่ก็เป็นภาพเอามาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ ว่าทางด้านของประกันสังคม มีการจ่ายหรือมีการแจกเงินอย่างไร ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ